ความแก่นี่แหละเป็นเรื่องที่โหดร้าย จะพูดว่าไงดีโหด สามัญอะไรนะ โหดร้ายสามัญอะไรขนาดนั้นจริงๆลองดูอาตมาก็ไม่คิดว่าจะ เดินทางมาถึงจุดหน้าจุดนี้ เดินทางมาถึงหน้าจุดที่มันเรี่ยวแรงกำลังวังชาที่หูตาฝ้าฟางตอนนี้ ตาสายตา เหมือนคนแก่สายตายาว อ่านไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วสมัยก่อนก็อ่านอย่างนี้ได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ต้องอย่างนี้นะ ลองดูก็แล้วกันนะถ้าใครยังไม่แก่เนี่ยลองแก่ดูหรือจมแก่แล้วก็ลองพิจารณาความแก่ของตัวเองดูจะรู้ว่ามันโหดร้ายทารุณมากมายเลยนะแล้วอะไรที่จะ เป็นเครื่องต้านทานความแก่ของเราเนี่ยก็ไม่มีอย่างอื่นการประพฤติปฏิบัติธรรมเท่านั้นเองเนาะก็ฝากไว้เท่านี้ อนุโมทนาบุญได้เวลาพอดี 9:21 น.นะ บุญอันใดที่เราท่านทั้งหลายสั่งสมกระทำบำเพ็ญมา บุญอันนั้นจงเป็นพระวปัจจัยเป็นอุปนิสัยให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้ง เห็นจริงในคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำตัวเองให้พ้นจากทุกข์กล่าวคือบรรลุพระนิพพานในอนาคตการอันไม่เนิ่นช้าด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุ รอโยมเอาอาหารขึ้นโต๊ะก่อนเนาะ
อนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ มหา นันทวุฒิชื่อจริงท่านนะไม่ค่อยติดปากนะ แล้วก็เรียกอาจารย์มหาก้อง ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ที่ช่วย วัดมาตลอดนั่นแหละก็วัดท่านนั่นแหละไม่ของอาตมาคนเดียวหรอกนะก็ช่วยๆกันท่านก็ถือว่ามีอัธยาศัย เป็น ผู้ที่มีความรู้ แสดงธรรมก็ยังตื่นเต้นนะใช่ไหมสามเณรจะลุ้นอยู่เลยนะ ท่านเดินทางมาเมื่อวานนี้ เมื่อวานกลางคืนนะ มาช่วย มาดูแลลูกนาคลูกเณรกำลังตาเป๋วๆอยู่เนี่ย มาถึงก็ มีเณรมารอเลยเณรผู้มีบุญ นะ มาบวช ระยะเวลาสั้นๆที่จริงอยากจะอยู่ถึง เปิดเทอมนั่นแหละ แต่ก็มีหลายๆอย่างที่ อยากได้ก่อนเพื่อนก็คงจะมี มาอีกรูปสองรูปอยู่นะอาจารย์ก้องมาแล้วหลายคนไลน์มาบอกอาจารย์ก้องมาอย่าง หลวงพ่อก้องมาหรือยัง ชักเข้าชักออกเดี๋ยวจะมาตอนไหนก็ยังไม่รู้แหละนะลูกศิษย์ท่านนั่นแหละนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะเมื่อวานนี้โยม วัชรี ได้เอาเครื่องกรองน้ำพร้อมกับถัง <coughs> มา ถวาย ราคาก็หลายตังค์นะ หลายหมื่นอยู่นะเครื่องกรองอย่างดีทั้งสี่ระบบนะกรองทั้งสี่ตัว <coughs> เป็นน้ำดื่ม
ท่านก็ไม่สะดวกอีกแหละ
เพราะว่าวัดเรามีซื้อน้ำดื่ม
ให้ก็
ท่านก็ไม่สะดวกอีกแหละเดี๋ยวนะ
มีโยมมาถวายบ้าง
วันนี้ผมอาจจะ
โน่นเอาไว้ตรงไม้
มีโยมมา
นะ
ถ้าไม่พอจริงๆบางครั้งเราก็ต้องซื้อ
ไม่ท่านนะ แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่สะดวกที่จะติด
ไว้ใช้อยู่
เพื่อเอาไปทำกับข้าวได้เอา
เสียบตรงไม้เลย อันนี้ที่เสียบเลย
ไป ปรุงแต่งเป็นเครื่อง
เพราะว่า มันจะนี้ไม่ดีเหรอ
เอาตรงนี้
อุปโภคได้ บริโภคได้ ก็เลยมาติดเครื่องกรองให้แล้วจะมาติดให้ว่าเป็นน้ำสะอาดดื่มกรองด้วยระบบอย่างดีเลยนะ ทุก3 เดือนก็ต้องเปลี่ยนเครื่องกรองกรองด้วย <coughs> น้ำแร่มีแร่มีอะไรหลายๆอย่างจะดื่มได้สบายเลย ดีกว่าเราไปซื้อ น้ำขวด โยมเขาก็เลยว่าไอ้ตรงนี้เขาเรากรองอย่างดีตั้ง4เครื่องกรอง ผ่านน้ำแร่ผ่านน้ำคาร์บอนอะไรหลายๆอย่างนะเขาก็อาจารย์ประสิทธิ์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาติดให้เป็นน้ำดื่มเครื่องกรองสะอาดเราไม่ต้องไป จำเป็นต้องซื้อมากเพราะเรามีน้ำบาดาลเราเจาะลงไปตั้ง83 เมตรนะน้ำใต้ดินหลายชั้นตั้ง 2-3 ชั้นโน่นแหละ83 เมตรน่าจะถึงเกือบศาลาปุญญาภิบาลนะความลึกมันนะเราเอามาใช้ได้ก็น้ำใสสะอาด ไม่ค่อยมีสนิม เท่าไหร่นะ แต่เราก็มาผ่านเครื่องกรองน่าจะเป็นน้ำที่ดีกว่า วิธีที่เราให้ฟังนี่นะ บางทีเราไปซื้อเข้ามาจะมีกลิ่นใช่ไหม บางยี่ห้อนะบางยี่ห้อก็ จืดมีกลิ่นมีรสเลยนะ บางยี่ห้อก็จะมีกลิ่น เขาเรียกอะไรที่ คลอรีน เพราะงั้น เขาก็เห็นประโยชน์ว่าถ้าเรามาซื้อน้ำมาถวายครั้งละ3แพ็ค5แพ็ค3แพ็ค5แพ็คอยู่เลยซื้ออย่างนี้ไม่ดีกว่าอาจารย์บอกว่าแล้วแต่โยมเขาบอกว่าหลายเงินอยู่นะพอเปิดมันเต็มถังแล้วจะเก็บไว้ เปิดใส่แล้วก็เต็มถังมันจะมีเครื่องกรองผ่านเครื่องกรองมาใส่ถังตรงนี้ใกล้ๆระฆังตรงนี้นะ ดื่มได้ทุกคนเลยจะเป็นน้ำสะอาดมันก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพด้วยก็แล้วกันนะ แล้วภาค ค่ำๆเมื่อวานในช่วงฝนตกก็มีช่าง เขามา แต่ง พระเกศพระโอษฐ์พระเนตรให้หลวงพ่อพุทธเมตตาสมบูรณ์แล้วนะ2 องค์ วันพอดีนะ 4-5 โมงเสร็จสวย ดูแล้วไม่น้อยหน้าใครก็แล้วกันนะดูแล้วแม้จะไม่ รูปงาม เหมือนองค์จริงแต่มันก็ดูละไม้ ที่สุดคล้ายที่สุด ไปแต่งเพราะว่ามี พระพุทธรูปรูปเดียวในโลกนะ ที่เสริมสวยเหมือนผู้หญิงยัง <laughs> เราให้ช่างฟังว่ามีองค์เดียวเนี่ยที่ย้อมผมสีดำเขียนตาสีฟ้า ทาปากทำคิ้วด้วยนะมันก็เลย ดูดีแบบพุทธเมตตานะพุทธเมตตาก็ จะเป็นอย่างนี้เอกลักษณ์ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ ต้องเขียนคิ้วทาปากดูสวยงามหน่อย เนนปัญญาเคยไปแล้วใช่ไหม ไปพุทธเมตตา ในปัญญานี่ ไปเที่ยวเมืองนอกว่าเล่นในนั้นเนี่ยใช่ไหมไปหลายประเทศ พอดี คุณแม่ มาฝากอยากให้มา ฝึกสวดมนต์ไหว้พระ สักระยะหนึ่งสัก2 สัปดาห์ใช่ไหม ตั้งใจสัปดาห์ เพราะงั้นพุทธเมตตาจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนพระรูปอื่น เมื่อวานได้มาแต่งสี มันก็ดูดีขึ้นนะเดี๋ยว ใคร อยากจะไปกราบก็ไปไหว้ก็ได้นะเพราะเราทำที่กราบที่ไหว้เหมาะควรแล้วนะแล้วอีกองค์หนึ่ง ท่านอาจารย์มหาคมก็จะ อัญเชิญอาราธนาไปฉลองสงกรานต์ที่โน่นที่จังหวัดมหาสารคาม พอหลังจากนั้นก็จะไปประดิษฐานไว้ที่ นครราชสีมาอำเภอ แก้งสนามนาง ที่ข้างบนก็จะเป็น พุทธรูปพุทธคยาเลยนะไป เป็นวิหารพุทธคยาเลยแล้วข้างล่างวิหารก็จะเป็นพุทธเมตตาจำลองแบบ อินเดียที่พุทธคยาเลย ถ้าใครไปอำเภอแก้งสนามนางวัด ราชสามัคคี ใช่ตรงพุทธคยานั่นเนี่ยจะสวยแต่งสวยงามเลยนะที่นั่นนะเพราะว่า ท่านตั้งใจสร้างไปประดิษฐานไว้ที่นั่นแต่ก็องค์ เหมือนกันขนาดเดียวกันกับ ที่ วัดเราก็จะตั้ง ประดิษฐานไว้ชั่วคราวก่อนที่หน้า หลวงพ่อใหญ่หน้าศาลาโบสถ์ พอครบ2 ปีเจดีย์เสร็จก็จะอัญเชิญขึ้นบนข้างบนตามที่อันนั้นแหละก็คงเรียบร้อยแล้วหลายคนร่วมกันบริจาคมาคนละเล็กคนละน้อยแต่เจ้าภาพหลักเขาก็ ให้เป็นทุนเบื้องต้นมาก็เลยเขียนป้ายติดให้ เจ้าภาพคนนั้นว่าเป็นคณะเพราะเขาเป็นคนควักเบื้องต้นที่เหลือนอกนั้นเราก็ มาแจมจะไม่ได้ชื่อคนเดียวหรอกแต่เอ่ยชื่อคนเดียวที่มีป้ายติดไว้นะ ถ้าคนไหนควักคนเดียวก็จะเขียนชื่อคนเดียวไปคุณนะคุณ คนนี้นามสกุลนี้นะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพหลักเลยแต่ถ้าอันไหนที่ มีเราส่วนบริจาคร่วมด้วย เราก็จะเขียนว่าเป็นคณะร่วมเพราะมันจะมีสององค์ ที่พวกเราได้มีโอกาส ได้บริจาค ร่วมนะ ราคาก็ พุทธเมตตา มาถึงวันนี้เสร็จก็อยู่ใน 280,000 ก็ราคาสูงกว่าองค์อื่นนะ ตรงที่ถูกที่สุดก็คือ หลวงพ่อโสธรถูกเขาหน่อยแสนเศษๆนะหลวงพ่อโสธรนอกนั้นก็ 160,000 180,000 ทั้งนั้นนะทั้งนั้นก็เลยแจ้งให้โยมทราบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ ต่อไปก็โยมตั้งใจกรวดน้ำรับพร เพื่อจะได้ บิณฑบาตขบฉันกันเนาะ <coughs> ก็ขออ้างเอาบุญกุศลบารมีคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง จงมาอุดหนุนเสริมส่งให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคร้ายอันตราย โควิดต่างๆด้วยนะโรคอย่างอื่นด้วยด้วยอานุภาพแห่งกุศลเหล่านี้ จงประสบแต่ความเจริญงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานทำมาค้าขึ้น ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุสาธุยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวัสมิชโต จงสำเร็จโดยฉับพลัน สามเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ
ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป
สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมี
แก่ท่าน
ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเตขอความสวัสดี
ทั้งหลาย
จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุเอา กราบพระสามครั้งพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ ปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโยมกราบ ครับไอ้นี่กับโยมทำหน่อยเนาะ โยมแก้วโยมแก้ว เพราะว่าเขามาเพิ่มทองมันขึ้นลูกประคำเนาะอนุโมทนาสาธุ แน่ๆเดี๋ยวจะโทษโต๊ะยาวอีกฮะ ที่เหลือก็เพราะว่าโต๊ะมันยาวนะ เณรบางรุ่นนะ เวลาตักทุกครั้งต้องท่องไว้ว่า ระวังมันจะเหลือระวังมันจะเหลือท่องไว้นะ ก็ปิดฝาบาตร ถ้าฝึกทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็คล่องนะเรียบร้อย ก็กี่รุ่นกี่รุ่นก็อย่างนี้แหละก็มีมาเริ่มต้นมาค่อยๆมาหัดมา ให้มีสมณสัญญา พอจะ งามหน่อยก็ลืมสึกก่อนปีหน้ามาก็มาเริ่มต้นใหม่นะ อย่างนี้เรื่อยๆ เพราะแต่ละคนความจำความสามารถ พออยู่บ้านมีแต่คุณย่าป้อนข้าวใช่ไหม พอมาอยู่วัดก็หัดช่วยเหลือตัวเองมันก็จะ ต้องอาศัยความคุ้นเคยอาศัยรูปแบบอาศัย มีคนช่วยบอกช่วยสอนก็จะคล่องนะ เพราะว่าชีวิตของนักบวชมันไม่เหมือนชาวบ้านการขบการฉันการยืนการเดินการนั่งการนอนหมดทุกอย่างเลย แค่ห่มผ้าก็3 วันแล้วใช่ไหม ไม่รู้จะสึกก่อนจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผ้าหลุดก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะแต่ถ้าพอชำนาญแล้วก็จะรู้มันมีเทคนิคอยู่ไม่เหมือนมีกระดุมไม่มีซิป มีแต่ความสามารถล้วนๆนะ งั้นต้อง อาศัยว่าเราสังเกตแล้วก็คุ้นเคยด้วยนะ เดี๋ยวต่อไปพิจารณาอาหารหน้า28ใช่ไหม โยมจะได้ทานข้าวนะ ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย เป็นไปเพื่อประดับ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์โดยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย ความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เรา ดังนี้ นิมนต์พับหนังสือเก็บไว้ด้านข้าง ปูผ้าหน้าตักให้เรียบร้อยเลื่อนบาตรมาข้างหน้าช้าๆอย่างมีสติไม่ต้องรีบร้อน เปิดฝาบาตรเบาๆไม่ให้มีเสียง ไม่ให้หล่นให้หกนะ แล้วก็ของที่ต้องแกะต้องปอก ต้องแทะเอาวางไว้ที่บาตรก่อน เอาช้อนวางไว้ฝาบาตรเดี๋ยวมันก็จะร่วง พอเราประมาทนะบอกว่าให้มีเสียงก็ยังมีเลยถ้าบอกว่าปล่อยปกติมันก็ต้องเละกว่านี้ใช่ไหมเณร ต้องระวังตลอดเวลานะ ฉันไม่ต้องรีบฉันฉันช้าๆ ไม่ช้าก็ได้แต่ต้องให้มีสตินะ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วค่อยฉันบิณฑบาตไม่ให้ฉันไปเพื่อสนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมา อร่อยอร่อย เราก็ต้อง ด้วยตั้งใจเพราะเป็นบุญทุกอย่างเลยนะการฉันก็เป็นกรรมฐานด้วย ระวังมันจะหกระวังมันจะเหลืออย่าให้คำใหญ่อย่าให้เสียงดัง ให้พอดีกลมกล่อม เคี้ยวให้ละเอียดค่อยกลืน ต้องเลือกฉันไอ้ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าฉันเพื่ออร่อยอย่างเดียวนั่นแหละ มันก็บางอย่างไม่มีประโยชน์ ค่อยๆฉันนะเชิญโยมนะโยมทานอาหารกัน